กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ข้าวเช้า
เห็ดแช่ตู้ไว้มาแกงก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง แช่แข็งไว้
หลังจากมาแต่เลาะสวน ป่นกบ
สิไปเฮ็ดให้มันแล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่บักม่วงให้มันแล้วนะ อยากตัดหญ้า มื้ออื่นพอได้ขึ้นเข้าป่าเนี่ยพี่น้อง ขึ้นฮอดป่าละ
แซ่บแซ่บ
บ่แกงก็เก็บมันแต่พุ่นนะพี่น้อง แต่ให้
เอาต้นเสีย
ปลอดสารพิษเด้ออาหาร
ปลูกเองหมดพี่น้อง
เอาแค่ปลูกเอง
บ่ได้ฉีดยาจักอย่าง บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่แกงเก็บมันแต่พุ่นนะเนาะ แต่ป่าเห็ดพุ่นนะพี่น้อง
ปลอดสารพิษทุกอย่าง
อุ๊ย เห็ดของอีตันเคียงแซ่บดี
แม่นเก็บอยู่ดูๆ ก็บ่เบื่อเลยพี่น้อง แกงเห็ด มาแกงมันเลยก็แซ่บคือเก่าแกงเห็ด แซ่บแซ่บ
มื้ออื้อก็มันมันเนี่ยพี่น้อง มื้ออื้อหนึ่งมันมัน
นี่ว่าหน่วยจังซี่นี่ บ่ทันแก่แห้ง โอ้ย มัน
อัน สิให้มันแก่กว่านี้บาดนี้จังสิไปเอาพี่น้อง
เอาพันธุ์มันไว้เนาะ
แม่น
หวานมันดี อื้อพันธุ์
นับไปตั้งแต่เฮาไปเก็บน่ะ 10 มื้อพี่น้องสิไปเอา ยังบ่ยังกะ ไปเบิ่งเนาะ พอดีเครื่องมันสิตายพี่น้อง หน่วยก็สิแก่สิเหลืองนะ มันก็สิเก็บได้กินโดนคือพี่น้องว่าแล้ว ถ้ามันแก่มันก็สิเก็บไปกินโดนได้ อื้อมัน
คนก็ลูกเสียบ
อื้อมันแฮง น้ำตาลห้อยผิดมัน อื้อมันเหนียวละเอียดดีเนาะ เสียง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดก็แซ่บ ผึ้งอีตาน
กินข้าวส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ